ฝากถอนหรือมานั่งตัวแทนนี่กัน
ถ้าหมู่บ้านเฮานี่แหละทางแต่ก่อนคือว่าที่อื่นก็ได้หรือว่าจะได้ ก็มี
ถ้าเป็นสถาบันการเงินชุมชนเนี่ย
ทั่วไป
แล้วก็เป็นคนทางของคิดที่หมู่บ้าน บางทีมันพักกันได้
อ๋อ
ไปแล้วก็ฝากประจำฝากประจำเนี่ย เขาจะให้ดอกร้อยละ4 บาท นะครับถ้าฝากประจำเนี่ย เขาจะต้องคือสมาชิก จะต้องกู้ถอนได้กับ1 ปี ถึงจะถอนได้จะเป็นเงินฝากประจำแต่ถ้าเป็นเงินฝากเพื่อทั่วไปเนี่ยจะถอนเมื่อใดก็ได้ฮะถอนเมื่อใดก็ได้ดอกเบี้ยคือร้อยละบาท
โอเค
สำหรับโปรแกรมอย่างต่างๆเนี่ยผมก็จะเป็นฝากกู้ถอนผมก็จะเป็นเงินกู้เขาจะใช้สมุดเหมือนกับสมุดธนาคารเมื่อเขาเข้าไปในเครื่องผมแล้วก็จะออกมาบอกว่าจะเป็นเงินกู้ตัวใดดอกเบี้ยตัวใด
เดี๋ยวดูกล้องดูกล้องครับดูกล้อง
สถาบันการเงินชุมชนเนี่ยมันจะสอนให้เขาว่าต่อไปจะต้องเป็นเหมือนกับค่ายธนาคารของชุมชนของหมู่บ้านที่ดำเนินการเหมือนกับธนาคารทั่วไปได้เลยครับ
มาสองครั้งเลย
แล้วก็
สาม
เป็นห้าเล่ม เป็น2,500
ที่ประกาศ
500 500โอน500 ถามที่ว่าฝากมั่นคงคือจะได้อะ
นะ
ที่จะคืออะไรเออ
บอกว่าอธิบาย
มันเป็นอะไรเนี่ย
ผมก็เป็น
เดี๋ยวเราได้หัวหน้านับมัน หัวหน้าไปของลูก ที่บอกเขากล้อง บอกเขากล้องกล้อง
กล้อง หนึ่งสองสาม
ครับโครงการทรัพย์มั่นคง ก็เป็นการฝากของประมาณ5 ปีนะครับที่ได้เวลาส่งเงินฝากกับ5 ปีเนี่ย อัตราส่งเงินฝากก็ประมาณ100ครับ แล้วก็จำนวนเงินสงเคราะห์ก็จะได้6,000 บาทพอครบ5 ปีเราจะส่งคืนให้5,000 บาท 2,000 บาท แล้วก็ผู้ฝากนี่อายุตั้งแต่65 ปีขึ้นไป จะส่งเงินฝากสูงสุดได้บ่เกิน 5 หุ้นหรือ500 บาท วงเงินสงเคราะห์สูงสุดก็ประมาณได้30,000 บาทอายุ7ถึง75 ปีบริบูรณ์เท่าไร75 ปีเขาก็บอกห้ามจ่าย <coughs> ความคุ้มครอง 5 ปีคุ้มครอง 5 ปี เสียชีวิตหรือทุพพลภาพโดยสิ้นเชิงจะจ่ายเงินสงเคราะห์2 เท่า เสียชีวิต ภายใน180 วัน โดยที่ไม่ใช่อุบัติเหตุเสียด้วยการเป็นโรคเป็นอย่างนี้ก็จะจ่ายเงินคืนให้อันครับ
มาได้ไปเอาที่ไหนอ่ะคือฝึกฝนกันมาตั้งแต่แรกๆก็ไม่ใช่เป็นกันสักคนนะ <laughs> ก็ต้องไปฝึกไปอบรม สถาบันการเงินของออมสินที่เชียงรายพ่องที่ราชภัฏพ่องเนี่ย
อ๋อไปอบรมที่
ไปหลายที่ จน มาใจโปรแกรมของออมสินได้จนประเดี๋ยวนี้นะครับ
เครื่องไม้เครื่องมือนี่ละฮะได้มาจะได้หรือว่าใช้ทุนของเราเลยกัน
ซื้อทั้งนั้นเลยครับ ใช่กองทุนของกองทุนทั้งหมดเลยฮะ
อ๋อ
ซื้อหมดเลยฮะ
อ๋อแล้วก็คณะทำงานคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานที่อยู่ที่นี่นะครับ
ของเขาก็คือค่าตอบแทนเป็นพิเศษ
ที่ค่าตอบแทน อืม อ๋อ
ดีกว่า เขาอู้ง่ายว่าคือเพิ่นเต็มที่นะครับเขาก็จะเป็นเงินค่าตอบแทน 3% ทั้งของเงิน
อ๋อ
บัญชี 1และบัญชี 2แล้วก็ เป็นทั้งของเงิน ประจำตำแหน่งคือใครมีตำแหน่งที่นักก็ได้นักใครได้ตำแหน่งนักก็ทยอยกันลงไป
อ๋อ ครับครับ อ๋อตอนนี้มีสมาชิกกำลังเข้ามาใช้บริการเนี่ยฮะก็ตามสบายนะครับตามสบายนะฮะ
นะฮะ <laughs> ครับ ครับว่าเป็นอย่างครับทำตามปกติเนาะ
ตาม ปกติครับแล้วนะครับ ในฐานะที่ท่านไปเป็นประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านระดับจังหวัดเนี่ยครับตอนนี้ความก้าวหน้าหรือว่าการพัฒนาของ
หนี้นอกระบบคือกับชาวบ้าน้ได้อ่ะอย่างสมมติว่าเพิ่นเป็นหนี้
โอ ครับครับ
เป็นแสนสองแสนเนี่ยบ่ฮู้จะเอาที่ไหนถ้าไปกู้เงินกองทุนธรรมดามันแค่30,000นั่นนะถ้ามันได้เป็นสถาบันการเงินชุมชนนะถ้าว่ามีเงินออมแบบมีเงินไปมันจะมีสิทธิ์แค่30,000มันก็บ่พอใจนะ
ครับ อ๋อ อืม
ถ้าเพิ่นเป็นที่เพิ่นเป็นแสนสองแสนเนี่ย
นี่คือสถาบันการเงินชุมชน บ้านหนองบึง หมู่ที่ 4 ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยานะครับ สนับสนุนโดย ธนาคารออมสินนะครับ เป็นสถาบันการเงินที่มีความเข้มแข็งนะครับ สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน เป็นสถาบันต้นแบบนะครับของอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
ยายก็หัวว่า ถูกต้อง นี่ไง ใจหนังเรา